แต่ถามว่าบ้านเราอาจจะอยู่ตำบลเดียวกันหมู่บ้านใกล้เคียงกันแต่เขาเข้าใจด้วยว่าการที่อบจไปศึกษาดูงานนี่ไม่ได้พาคนไปเที่ยว นะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องขอฝากพวกเราว่าการที่เราไปศึกษาดูงานเนี่ย มันมันมันได้ไม่เท่ากันนะครับ บางคนก็
อ่าภารกิจนะคะเกี่ยวกับโครงการค่ะที่ได้นำพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้ไปสามจังหวัดนะคะมีน่าสนใจยังไงอะค่ะที่ได้นำทุกทุกท่านไป ใช่ค่ะในการศึกษาดูงานนะคะ
ก็โดยเฉพาะการศึกษาดูงานในครั้งนี้นะครับก็ ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องในพื้นที่ของอำเภอสวี นะครับและโดยเฉพาะพี่น้องในพื้นที่ของตำบลนาสัก นะครับโดยเฉพาะการที่เราไปศึกษาดูงานในครั้งนี้เราไปสามจังหวัดก็คือโคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ นะครับแล้วก็เป้าหมายที่เราจะไปดูงานในงานนี้ก็เรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะครับเพราะว่ามีจะมีพี่น้องส่วนหนึ่งที่มีความสนใจในเรื่องของการทอผ้าไหมนะครับแม้ว่าในวันนี้ในพื้นที่ของตำบลนาสักก็ก็จะมีในเรื่องของการ ทอผ้าไหมที่บ้านป่ากล้วยหมู่ที่สิบสองตำบลนาสัก นะครับแต่ว่า ทางพี่น้องชาวตำบลนาสักก็อยากจะไปดูของจริงว่า แรกเริ่มเดิมทีถ้าถามว่าเป็นผ้าไหมนี่ต้องมาจากภาคอีสานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะไปดูในพื้นที่จริงๆว่าการที่เราทำในพื้นที่บ้านเราตรงนี้กับที่บ้านเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรโดยเฉพาะสิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือในการย้อมผ้าซึ่งใช้วัสดุจากธรรมชาติ มาในการย้อมผ้านะครับเพราะนั้นวันนี้พี่น้องที่ไปครั้งนี้จะมีความสนใจในเรื่องของการทำผ้าไหมและก็การย้อมผ้าเป็นหลักนะครับและส่วนอื่นก็อาจจะ ดูประกอบไปแต่สำคัญมากสุดในเรื่องของการทำผ้าไหม ในพื้นที่ของ ทางภาคอีสานนะครับ
อันนี้คือการให้อ่าประชาชนได้ไปศึกษาดูงานเพื่อที่จะเอามาใช้ในชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ส่วนหนึ่งก็เป้าหมายก็ในเรื่องของของการการส่งเสริมอาชีพเป็นหลักนะครับแต่นอกเหนือไปกว่านั้นก็อาจจะใช้อยากให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้ผ่อนคลายนะครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมา สองสาม ปีที่ผ่านมาจังหวัดชุมพรก็เจอปัญหาเหมือนกับหลายๆจังหวัดที่เราเจอผลกระทบในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดนะครับเพราะฉะนั้นการดำรงชีวิตก็ต้องอยู่ตามมาตรการที่สาธารณสุขเขากำหนดนะครับแต่วันนี้ทางสาธารณสุขเขาปล่อยให้พวกเราใช้ชีวิตปกติก็ส่วนหนึ่งก็ได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานแล้วก็ได้ไปพักผ่อนตามพื้นที่ที่เขาอยากจะเห็นว่าเอ๊ะวันนี้บ้านเขากับบ้านเรามีความแตกต่างกันอย่างไรก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าถ้าจังหวัดชุมพรกับโคราชเนี่ยก็ถ้าเทียบเคียงกันโคราชก็ต้องมีเป็นจังหวัดที่ใหญ่กว่าและมีความเจริญมากกว่าแต่ถามว่าจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์เนี่ยผมมั่นใจว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดชุมพรมีความ พัฒนามากกว่าแต่วันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้เพราะว่าจากที่เราได้ดูในสื่อโซเชียลอย่างเดียวเนี่ยก็เห็นว่าจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์เขามีกิจกรรมแปลกๆแล้วก็มีการส่งเสริม ในเรื่องของการพัฒนาของจังหวัดของเขา ตามลำดับเพราะนั้นเนี่ยเราในฐานะคนจังหวัดชุมพรก็อยากจะไปเห็นว่าที่เราเห็นในปรากฏในโซเชียลแล้วมันเรื่องจริงมันเป็นเหมือนที่เราได้ติดตามหรือไม่ครับเพราะนั้นเป็นสิ่งที่และเป็นโอกาสที่อยากจะให้พี่น้องชาวอำเภอสวีได้มีโอกาสได้ไป ดูงานแล้วก็ไป ดูในเรื่องของการพัฒนาของแต่ละจังหวัดที่ตามที่กล่าวถึง ก็ตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เจ็ดครับ กลับมาพอดี นะครับก็เดินทางค่อนข้างจะไกลพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ค่ะก็ฝากให้พี่น้องประชาชนได้ดูแลตัวเองยังไงบ้างคะกับที่ได้ไปดูงานสามวันนะคะ
ก็ส่วนหนึ่งก็พยายามจะบอกพี่น้องประชาชนว่า เอ่อเราไปกันประมาณร้อยกว่าชีวิต นะครับเพราะนั้นเจ้าหน้าที่อบจก็จะมีประจำแต่ละบัตร ดูแล ไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะ พี่น้องประชาชนอาจจะจำนวนมากสักนิดหนึ่งก็อาจจะให้เราต้องช่วยเหลือตัวเองกันนะครับอย่างน้อยแต่ละคนก็มีคู่บัดดี้นะครับช่วยแลช่วยดูแลซึ่งกันและกันนะครับเพราะนั้นแต่ถ้าว่ารอบนี้จะมีในส่วนของ พี่น้องอสมไปหลายคนเหมือนกันเพราะนั้นถ้าว่ามีปัญหาอย่างไรก็จะมีพี่น้องอสมคอยเป็นพี่เลี้ยงให้อีกอีกส่วนนึงครับ นะครับพอลุกจากปั๊มน้ำมันก็เขาให้กินข้าวก็ลุกกินข้าวทำงานแต่ว่าคุณห้ามหลับคุณต้องลงทุกที่เรามีภารกิจอะไรต่อเนื่องเกี่ยวพันอะไรก็เราก็วางไว้ก่อน นะครับลงไปดูว่าเฮ้ยบ้านเขาบ้านเราเป็นอย่างไรโดยเฉพาะ วันนี้ ชาวตำบลนาสักโดยเฉพาะพี่น้องชาวป่ากล้วยอยากสำคัญว่าเนี่ยผ้าไหมเนี่ยมาจากการทอมือจากพี่น้องชาวตำบลนาสัก พี่น้องชาวบ้านป่ากล้วยเพราะช่วงไปด้วยดีสุดท้ายนี้กับผมขอเปิดโครงการในครั้งนี้อบรมส่งเสริมอาชีพแก่ประชาชนในจังหวัดชุมพรณบัดนี้ครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านนพรดุสิตค่ะท่านนายกองค์การเราจะมีการพูดคุยกับวิทยากรอีกหนึ่งเรื่องนะคะก่อนที่จะเดิน
ก็แนะนำตัวสักนิดนะครับ สุพัฒน์นะครับขจรวัฒน์สุพัฒน์ถ้าเป็นกลุ่มก็สองคนขึ้นไปนะครับ เป็นกลุ่มโอท็อป โดยที่เราไม่ต้องเห็นหน้ากันนะครับ ถ้าสังเกตว่าคนในหัวเรือใช่ไหม นะครับ ทุก
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีโอ้ไอพี ไอ้ไอ้นู้ เดี๋ยวมันจะไปไปชนกับพอพอพอหนาซักเนี่ยแต่เป็นฝีมือเรือชนกัน แต่เราไม่กล่าวว่าเขาจะไปสองปีก็ไม่ได้ แต่มันพูดไม่ได้เดี๋ยวห้านะครับต้องพาไปตอนที่